เพราะเขาอยู่กับแม่
อ่าพี่ฟ้ามาแล้ว พี่ฟ้ากำลังลงนะคะ อืม
ทำไมหล่อจัง พี่เต้ยขับรถเองเลยเหรอ ไม่เป็นไรพี่แอมเต็มที่เต็มที่เลยหัวหนูอ่ะหัวหนูมันเป็นที่วางอยู่แล้ว พี่ฟ้าหล่อ
ฟ้าฟ้าหล่อมาก
ฟ้าขา ทำไมหล่อจัง หล่อไม่ไหว หล่อไม่ไหวหล่อมาก เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ
พี่ฟ้าหล่อมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แม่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 
ตกใจ ตกใจแรงเวอร์
พี่ฟ้ารีบเข้านะคะ เพราะว่ารายการจะเริ่มแล้ว
ไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ แม่เขาถอยนะ
มันไม่คิดใช่ไหม
เดี๋ยวออมคอพี่
ขยับ
เลื่อนรถแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วไปเลย
ได้ดีมาก ทำแรง
มันจะเหยียบอ่ะกำลังไม่พูดเหยียบอ่ะ
พี่เตยคิดถึงเลย ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละนอนอย่างเดียว จริงนะเนี่ย เอาแล้วถ้าปวดหลัง พูดหลังใครปวดก่อนนะ พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้า
โอ้
เดี๋ยวชินแล้ว
รักพี่ฟ้าเยอะๆเลยนะ
จริงๆมีอีกข่าวดีแต่ยังบอกไม่ได้
โอ้ย
อันนี้ทดลอง
รอได้ค่ะเลย
อันนี้ อันนี้ top form
ขับรถกลับบ้านไปแล้วพี่เต้ย
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มองไม่เห็นใช่ จะเสียงเกี้ยวไปดิ
มีน้องคนไหนที่จะขอลายเซ็นเมื่อกี้อะ
ขอด้วยค่ะ
เมื่อกี้มีใครที่ว่าทักมาพี่ขอลายเซ็น
ขอด้วยขอด้วย
คนนี้ใช่ปะ
ขอได้เซ็นได้ไหมคะ
มีใครเมื่อกี้ทักมาพี่ว่าขอลายเซ็นคนนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ ขอเลย
พี่พี่ฟ้าจะฝากเกี๊ยวหรือเปล่าคะ
ฝากเกี๊ยวฝากเกี๊ยว
พี่ซันคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฟ้ามา
โอเคโอเคโอ้โทษค่ะโทษโอเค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 
โอ้โห ใกล้เกินไปตกใจเหมือนกัน หนูไม่ได้ตั้งใจนะ ใกล้มากอะ
เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะ
บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนคะแหวกทางให้พี่ฟ้าหน่อยค่ะ
เคี้ยวมีบทบาทแล้วหนึ่ง
ไปค่ะ ฟ้าค่ะเราไม่ได้ไปนอนรอคืนนี้เลยนะพี่ฟ้า ไปนอนรอคืนนี้เลย
ตกลงคิดถึงไหมถ้าคิดถึงจะไป
โอนอีกแล้ว
ไหนพี่แล้ว
สันเฟมัสมาก
มีใครจะให้เซ็น
เนี่ยอยู่นี่ค่ะ
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะข้างหลังค่ะ
ขอสีทองได้ไหม
อุ้ยหน้าขาวมาก
เซ็นตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม
สุดยอด
เดี๋ยวไปแล้ว
พี่ ซองนานๆนี่พี่ หน้าขาวมาก หล่อสุด
เนี่ยค่ะ โอ้ยค่ะค่ะค่ะ
แล้วพรุ่งนี้มีใครไปศรีสะเกษปะ
ไปค่ะ
ฮะ
ไปด้วยได้ไหม
ไปซี
พี่ฟ้าอยากให้ไปไหม
อันนี้ของใคร
นี่ค่ะทางนี้ ค่ะอันนี้
พี่ฟ้าคะขอลายเซ็นหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
กรี๊ด
ง่วงค่ะ
พี่ฟ้าค่ะ
พี่ฟ้าแล้วก็พรุ่งนี้คือไปเช้า
ต้องไปถึงสนามบินเจ็ดโมง
เจ็ดโมงนิด แป๊บนึงแป๊บนึงมันคือมันมันมันหลายโพดจักของใครเนี่ย เป็นที่มันคุณหลุดปะ
พี่ฟ้าค่ะ
เจอครั้งแรกค่ะ
พี่ฟ้าค่ะ
ส่งส่งส่งเป็นกระเป๋าได้ปะ ใหญ่ๆเลย
ตอนแรกนึกว่าเคสโทรศัพท์ มาเหมือนพะโล้เลยอ่ะ
พี่ฟ้าคะ เซ็นกระเป๋าใหญ่ๆเลย
เอาใหญ่
เอาใหญ่ๆเลยพี่ฟ้าใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวต้องไปแล้วนะฮะไม่ใช่อะไรหรอก
พี่ฟ้าค่ะ พี่ฟ้าค่ะนิดนึง
ๆพี่ฟ้าไม่เซ็นอันนี้ให้อ่ะ
นะคะ พี่ฟ้านิด
มันดูพี่ฟ้านะ มากเลยอ่ะ
ข้างหลังฝั่งมาค่ะ
แป๊บนึงพี่มันมีอยู่
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าเปลี่ยนเคสเป็นกระทะไหม เซ็นเคส
ไม่ไม่หรอกเกรงใจพี่เต้ยอ่ะพี่เต้ยพักแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะต้องไป
พี่ฟ้าเซ็นเคสให้หน่อย
ไอ้เบอร์กันไปหมดแล้ว
เซ็นเคสให้หนูหน่อย
ปากกา ปากกาหนูค่ะ
พี่ฟ้าเซ็นเคสกันเซ็นหน่อยปากกาเขานะนี้
เสร็จแล้วนะ
ใช่ไฟเข้าทุกคนมันย้อนแสงนิดนึงนะ
พี่ฟ้าเซ็นอันนี้ค่ะ เซ็นเซ็นเคสให้หนูหน่อยค่ะเซ็นเคส
พี่ฟ้าข้างหลังด้วยค่ะ
เจอพี่ฟ้าครั้งแรกอ่ะเซ็นเคสให้
อุ้ยเจ๊ได้ค่ะ คุณฟ้า
หนูก็เพิ่งเจอพี่ฟ้าครั้งแรกในรอบเดือน
คุณฟ้าคะ
เหรอ
แม่น พี่ฟ้าเจ๊เจ๊ภูเก็ต
ทำไมเธอไม่เชื่อเรา มาไปละ ขอบคุณค่ะ
ขาเดียว
ทุกคนมันย้อนแสงนะเมื่อกี้ขอโทษที
จ้า บินตรงมาจากลาดลี จ้าบิน
แต่แล้วแต่
เดี๋ยวไม่ง่ามกัน ซินเจีย
เออ เออ เอาสองอันได้ไหม
ได้ บ๊ายบายพี่ฟ้าก่อน
ฮะ
ไปเลยไปเลย
สั่งบ๊ายบายพี่ฟ้าก่อนบ๊ายบายค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันที่นู่นนะ
ไม่กัดครับ
ไปรอข้างหน้านะ
นี่ค่ะ
ลูกแป้งเหรอ
แรงมาก
ลูกแป้งเหรอ
น้องเอานาฬิกาค่ะ
เอาอันไหน ให้น้องอันนี้เนาะ เอามาเสือ เอาอันไหน อันนี้เหรอ
เฮ้ยอันแดงๆนะนะ
ทำไงก่อนทำไงก่อน
ยังยังยัง
ไปละ
พรุ่งนี้ไปเจอกันที่สนามบินอุบลนะ
ค่ะไปเลย ไปด้วยใช่ไหม เลิศมาก ระวังรถด้วยนะทุกคน แชมพูดีค่ะ
อืมรออยู่นะคะ รออยู่นะ สรุปพี่เขาบอกคิดถึงเธอยัง โอเค
แล้ว เดี๋ยวเจอกันนะ
เจอกันที่สนามบินนะ
แต่มันเช้ามากเลยนะ ถ้าใครแบบ
ไปบอกคิดถึงแล้วต้องไป
ไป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 ค่ะ โอเค
พี่ซันอย่าแรงได้เปล่า
เจอเลยพี่ซาน
พี่ฟ้าสอบไปก่อนพี่ฟ้ามาก่อน
บายบา ย
พี่ฟ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปส่งนะ
พี่ฟ้า พี่ฟ้ารักนะคะ
พี่ฟ้าขา
รักนะคะ ฮะ บอกว่ารักนะคะ
เอายัง
โอเคกลับไปนอน กลับไปนอน
เอฟซีพี่เต้ยไปกันต่อเลยค่ะ
เจอกันค่ะ เจอกันค่ะ อุ้ย พี่ฟ้าคือไม่ไม่รู้เรื่องแล้วนะตอนนี้ สตา เจอกันนะ
พี่ฟ้ารักพี่ฟ้าเยอะๆนะ
รักพี่ฟ้านะคะ
รักเยอะๆนะ
รักนะคะ บ๊ายบาย รักนะ
ยินดี
ยินดีด้วยนะ